ข้าวตัง สวยจ๋าเอา <laughs> มากันหมดเลย สวยจ๋า สวยดูคนนี้ก็มากันก่อนเลย มาเอารางวัลละลูก นี่ มีรางวัลของคนเก่งนะคะ รางวัลของคนเก่งนะคะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้รางวัลคนเก่งมาห้าร้อยบาท สวยจ๋า สวยเอาไหมคะ เอาไหมคะเอาเลยลูกเอาเลยลูกโอ้ยเดี๋ยวก่อนเขาตังเดี๋ยวก่อนให้น้องเดินมาก่อนลูก เขาตังเขาตังหลบก่อนลูกเอาเหรอคะลูก อ๋อรางวัลของคนเก่งเหรอคะคนเก่งเดินเก่งไงมี เอฟ ซี โอ้ยมาเอากันเต็มเลย มาแย่งข้าวสวยกันเต็มเลยลูกดูดูดู ข้าวสวยบอกโอ้ยมาแย่งข้าวสวยกันเต็มเลย รางวัลของคนเก่งดูสิเนี่ย มาลูกมา มารางวัลหนูนะคะเดี๋ยวจะแบ่งแบ่งเดี๋ยวซื้อขนมแบ่งนะลูกเนาะแบ่งให้น้องๆพี่ๆกันนะเดี๋ยวหลบให้พี่ข้าวสวยออกมาเอาก่อนนะลูกนะ หลบให้พี่ข้าวสวยมาเอาก่อนข้าวตัง เอ้ยข้าวปั้นหลบไปก่อนลูกมา มามาเอาตังมาลูกมา รางวัลของคนเก่งนะคะ มาลูกมา เอารางวัลของคนเก่งนะคะลูกเอ้ยขอบพระคุณนะคะ มอบรางวัลให้กับข้าวสวย ผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกว่า ข้าวสวยเดินเก่งมากเลยให้รางวัลของคนเก่งนะคะ ห้าร้อยบาทกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะซื้อขนมแบ่งกันนะลูกนะ ซื้อขนมแบ่งกันนะ มาลูกมา เอ๊หมดอารมณ์แล้วเหรอลูก <laughs> เอามาอ่ะเร็วอ่ะเร็ว อ่ะเร็ว น้องๆแย่งไงน้องๆขวางแย่งหมดเลยเมื่อกี้กำลังจะเดินมาหาแม่ หมดอารมณ์แล้ว <laughs> เอา ข้าวปั้นข้าวปั้นอ่ะเอาไปให้ข้าวสวยอ่ะเอาไปให้ข้าวสวยนะเอาไปให้ข้าวสวยนะลูก เอ๊ ให้ข้าวสวยนะลูกนะอ่ะข้าวสวยบอกเอามาเอามาของข้าวสวยนะเออเออเออมาลูกมาอ๋อของหนูของหนูโอ้เอาให้ข้าวสวยให้ข้าวสวยอึ๊บอืมให้ข้าวสวยนะลูกนะ ให้ข้าวสวยลูก เดี๋ยวข้าวปั้นก็ได้นะลูกนะเดี๋ยวข้าวปั้นก็ได้เหมือนกันข้าวตังเดี๋ยวก็ได้เหมือนกันนะลูก ให้ข้าวสวยก่อนเดี๋ยวข้าวสวยจะซื้อขนมมาฝากทุกคน <laughs> เอ้ดูสิเนี่ย อ่ะข้าวสวยหยิบแล้วข้าวสวยหยิบแล้ว นี่ข้าวสวยหยิบแล้วตังหนูอ่ะลูกตังหนู ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เมตตาข้าวสวยนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ข้าวสวยจะเก็บไว้ไปซื้อขนม ให้พี่ๆน้องๆกินกันนะลูกนะ กราบขอบพระคุณมากนะคะ <laughs> ถือเป็นไหมลูกถือเป็นไหมคะ ถือเป็นไหมอ๋อหนูจะหยิบเองตังหนู ตังหนู ข้าวตังอยากได้เหรอลูก อันนี้ก็เงินข้าวตังเหมือนกันนะลูกนะ ใช้ด้วยกันนะลูกนะ ซื้อขนมมากินด้วยกัน ซื้อรวมกันกินทางบ้านนะลูกนะ ข้าวเหนียวข้าวปั้นล่ะ เหนียวปั้น ข้าวสวย <laughs> ตังหนูเหรอคะ อ่ะวางไว้วางไว้ เออ วางไว้นะ จับไว้นะ จับไว้ เดี๋ยวหนูจะไปซื้อขนมมาแจกเพื่อนๆนะคะ รางวัลของคนเก่งนะคะ ผู้ใหญ่บอกว่าข้าวสวยเดินเก่งมากเลยให้รางวัลนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวข้าวสวยจะเดินโชว์นะคะ อุ้ย มีคลิปข้าวสวยเดินโชว์นะคะ เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ ก็ตังเดินผ่านข้าวสวยข้าวสวยจับไว้เลยเพราะข้าวตังเอาไป เอ้ อุ้ยหาว ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ ปึ๊บเข้าห้องน้ำเหรอลูก แม่พาเข้านะ เข้าเขาเองได้ เก่งมากข้าวสวยเก่งมากๆ เอาหาติ่งมา ขุด <laughs> ขุดทีกระจายไปหมด <laughs>